สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแชร์เรื่องราวเบื้องหลังวงดนตรีอินดี้วงหนึ่ง ที่ฉันรู้จักดีมากๆ นั่นก็คือวงแสงรำไร วงนี้เป็นวงที่เพื่อนสนิทฉันเป็นนักร้องนำค่ะ ตอนแรกที่พวกเขารวมตัวกันนะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้สวยหรูอย่างที่เห็นกันบนเวทีแน่นอน พวกเขาซ้อมกันในห้องเช่าเล็กๆ ที่อุปกรณ์ก็ไม่ได้ดีเลิศอะไร บางทีซ้อมๆไป ไฟก็ดับ เพราะจ่ายค่าไฟไม่ทันก็มี <laughs> จำได้เลยว่าช่วงแรก ๆ ที่พวกเขาเริ่มเล่นดนตรีตามร้านอาหาร หรือบาร์เล็กๆ ค่าตัวก็ไม่ได้เยอะอะไร บางทีได้แค่พอค่าน้ำมันรถด้วยซ้ำ แต่พวกเขาก็ไม่เคยท้อเลยนะ พวกเขาบอกว่าเราแค่อยากเล่นดนตรีที่เราชอบ ให้คนอื่นได้ฟังก็พอแล้ว ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมตามเลย แล้วเรื่องเพลงนี่ต้องไม่พูดถึงเลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละเพลงออกมา พวกเขาต้องทะเลาะกันแทบตาย <laughs> แต่ละคนก็มีไอเดีย มีความคิดของตัวเอง กว่าจะหาจุดลงตัวได้นี่เล่นเอาเหนื่อย แต่พอเพลงมันออกมาแล้ว มันก็คุ้มค่ามากๆจริง ๆ สิ่งหนึ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากพวกเขาคือ ความอดทน ความมุ่งมั่น พวกเขาเจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะแยะมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ และพวกเขาก็พยายามทำมันให้ดีที่สุด ตอนนี้วงแสงรำไรเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น มีคนฟังเพลงของพวกเขามากขึ้น ได้ไปเล่นในเทศกาลดนตรีต่างๆ เห็นพวกเขาประสบความสำเร็จแบบนี้ ฉันก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะฉันรู้ว่าพวกเขาผ่านอะไรกันมาบ้าง สำหรับใครที่กำลังทำตามความฝันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อุปสรรคอาจจะมีบ้าง แต่ถ้าเรามีความอดทน ความมุ่งมั่น เราก็จะสามารถก้าวข้ามมันไปได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ